หมดงั้นมาให้หมดงั้นมาให้หมด
มาตันพี่พยายาม
กูจะโดนนะกูจะโดนนะ
ฟังนะโฟกัสนะเคสเพื่อนโดนอุ้มอยู่
ตึกลงไหลให้ไปไปไม่ต้องพูดแล้วกูสั่งว่าไปคือตึกลงไหลไปช่วยพี่วาเลนไปให้หมดจะทำอะไรอยู่กับช่างไปให้หมด
มึงว่ากันเยอะใช่ไหมตอนนี้มึงต้องมานะเว้ยต้องมานะ
เคสใหม่ก็ไปนะ
ผมกับเมฆกำลังไปเติมผมกับเมฆกำลังไปเติม
เอาไปทิ้งแถวนั้นก็ได้นะมึงเอาไปทิ้งแถวนั้นแล้วไปไฟ
เอาศพซ่อนนะเว้ยมึงได้อุ้มต่อแน่นอนมึงชนะไฟนะมึงอย่าทิ้งแบบทิ้งมั่วนะ
พี่วาเลนน่าจะโดน
เอามาซ่อนตรงที่มันทำได้อะ
วาเลนอยู่ไหนวาเลนอ๋อเจอ
ทิ้งแล้วพี่ตี
ตรงตึกลงไหลตรงตึกลงไหล
เขาทิ้งศพอีกแล้วเหรอ
ทางขึ้นไปทางขึ้นไปเนี่ย ทางขึ้นไปเหินใหญ่เหินใหญ่ทางขึ้นเหินใหญ่จากไฮเวย์อ่ะ
ไปได้มึงลงเลยนะมึงลงไปยื้อนะ
วาเลนได้ศพ
เราไปเติมเราไปเติม
วาเลนได้ศพ
โอ้ยเราไปเยอะมากเราไปเยอะมาก
ไป
รอดพี่มันมีเทล่า
เมฆรอดยังเมฆน่าจะ
พี่รอดพี่ไซรอดเมฆรอดเมฆรอด
กูรอดแล้วกูรอดแล้วเมฆ
พยายามอย่าหลุดกันได้ไหมพี่ขอได้ไหมไอ้เมฆอย่าหลุดนะ อย่าเป็นตัวหลุด
มันชนทีเดียวแล้วมันพังเลยอ่ะ
พวกผมอุ้มกันอยู่
เดี๋ยวค่อยอธิบายเดี๋ยวค่อยอธิบายเอา
มันไปเหินใหญ่แล้วมันไปเหินใหญ่แล้วมันไปเหินใหญ่แล้วอยู่ใต้ไปเหินใหญ่แล้วสอง
ตรงอีโคเต็มเลยเนี่ยไปทางตรงอีโคเต็มเลย3 คัน
ไปอีโคถ้ามันไปอีโคเยอะก็ไปอีโคดิ
ขึ้นไปสถานีขึ้นไปสถานีสองคัน
อีโคเยอะอีโคเยอะ
ขึ้นไปสถานีสองคัน
เขือจอดก่อน
อีโคคือโพรวม
ไปนะ
พูดต่อพูดต่อ
ตรงไป ไอ้บ้านใหม่บ้านริมเลบ้านริมเล ตรงอีโคตรงอีโคเลยตรงอีโคเลย
โอเค
โพรวม
อีโคกับอีโคแค่นั้นเอง
ใครทิ้งศพมึงกลับไปเอาศพไปนะตอนเนี้ย
ฝั่งอีโคเยอะนะพี่ดูดีนะ
กลุ่มใหญ่ก็มาอีโคดิถ้ามันเยอะ
เออเราเยอะกว่า
หน้าหลักกลางหน้าหลักกลางหน้าหลักกลาง
หน้าหลักกลาง
ไง
มันไกลไปเอาทางเดียวน้องอย่าแยกอย่าแยกแยกเดี๋ยวหลุดเพิ่ม
ไปอีโคไปอีโค
อีโคดิไปเพื่อนบอกให้ไปอีโคไปอีโคดิไปหลัดกลางไหม
อีโคไปไหนแล้วอ่ะพูดดิ
ไม่หายอยู่
ไม่มันกระจายแล้ว
ไอโคมีไหม
อีโคอีโคเคิร์ฟโคบเติมน้ำมันแป๊บนึงเดี๋ยว
มาพี่มา
เจอมึงตอนเนี้ยพวกมึงน่าจะกรุ๊ปใกล้ๆกันเลยเว้ยมึงเจอมึงไล่จับก่อนเลยตอนเนี้ย
บัตรขอเบิกหน่อยบัตร
ขอโคบขอโคบหน่อย
มิชันขาวอุ้มเพื่อนเขาอยู่นะ
ตู้รอก่อนตู้
ข้างลานหรู
รอก่อนมึงให้เพื่อนที่มียุดคุกในรถเอามาช่วยมึงก่อน
เขาบอกไงพี่บอกรอบนึงผม
เจอเพื่อน
พอจำได้
เมื่อกี้บอกว่าร้านหรูอ่ะเนี่ยตามเพื่อนนี่ตามที่พี่แลนเนี่ย
ตำรวจไล่ศพอยู่ตำรวจไล่ศพวิชั่นสีขาวนะกระจกแตก
ตรงไหน
กระจกแคปวอตอ่ะผมรู้แล้วผมบาเลอร์
BTS หนามก๊อฟ แต่เพื่อนบอกหลุดแล้ว
แป๊บนึงนะพี่ผมขอพูดแป๊บนึงมีใครเอาศพไหมพี่ผมได้มาส่งมึงที่โรงพยาบาล
ไปตรงแลนดำอ่ะ
ผมจะ
คาตีนไว้เจคาตีนไว้น้องเลิฟคาตีนไว้
มันอุ้มเพื่อนเราอยู่ตรงหลังแลนดำพี่
หลังแลนดำพูดต่อเลยครับพูดต่อเลย
ร้านกิจพี่ร้านกิจร้านกิจ
แลนดำคือเนี่ย
เดียวนะไม่ต้อง
แลนดำคือหน้าเราเนี่ย
ยิงมันยิง
หลังหนามก๊อฟอ่ะ
ร้านกิจพี่
พูดไปเลยพูดไปเลย
คนไล่มึงขับตามอย่างเดียวไม่ต้องบัมนะเอาปัดจุดให้เพื่อนอย่างเดียว
เลยเหรอ
ตรงดีจีพี่ดีจีที่เราไฟกับมันเมื่อกี้
เอามันเป็นทาง
จะโดนเหรอพี่
อะไรใครจะโดน
จะโดนจับ
ตรงไหนอีก
ผมแตกหนึ่งยางนะดีจีอยู่
ไม่เป็นไร
ดีจีพี่ที่โพออกซิเดียน
กำลังไป
ถ้ากูขับเจอมันอะไม่มีทางหลุดตลอดไป
มันคือรถอะไรวะ
โพออกซิเดียนเลยพี่ยาวๆเลย
แกล้งหยุดได้ปะกูไปได้
ไปเลยพี่อาแปดข้างหน้าเลยครับ
เดี๋ยวรอตำรวจให้ตำรวจเจอ
นี่เหรอคันนี้เหรอ
ใช่พี่ใช่คันหน้าเลยครับ
สวยสวยตัดแล้วพี่ยก
รถมันรถอะไรอ่ะมันรถอะไร
วิชั่นขาว
ขาวพี่
วิชั่นขาวผมพี่ตีอันนี้ผมที่ขับกับไอ้เมื่อกี้
โดน GTO ได้คือเพื่อนเราถูกไหมวิชั่นขาวเนี่ย
พี่ตีขับเทียบ
ไม่ใช่มึกไม่ใช่พวกมันอุ้มเพื่อนเราอยู่
อันนี้ผมรถไม่
ตรงไป
ปั๊มน้ำตื้น
พี่ตีผมเอ็มดี
ก็หนีไปดิหนีไปดิ
อันนี้เพื่อนเราขับไป
ไปเลยไปตามนีออนเลยอันนี้ผมรอเคสให้อยู่
ไม่ใช่อันหน้าไม่น่าใช่นะ
วิชั่นสรุปวิชั่นขาวเพื่อนใครเนี่ย
อันนั้นเราถูกแล้วพี่ตี
มีวิชั่นขาวสองคัน
สะพานตรงไปอุโมงค์ค่ายทหารอะ
กูตามอยู่มันโดนตำรวจตามแล้วโดนตำรวจตามแล้วโดนตำรวจตามแล้ว
พอดมันนะพอดมันนะสะพาน
ตอนมันหลังพี่ตีพวกมันจะบัม
เข้าพี่
สะพานตกปลาอุโมงค์
พอให้หน่อยดิพี่มึกพี่ชาย
ไม่พี่ตีชนก็ได้นะยิงกับมันยืนยิงกับมันได้เลยอ่ะ
ชนแล้วพี่หน้าอุโมงค์หน้าอุโมงค์มาหน่อยพี่มาหน่อย
บัมอยู่บัมอยู่
อุโมงค์ค่ายทหาร
อุโมงค์นอกเมืองนะอุโมงค์นอกเมืองตรงสะพานตกปลาแหละสะพานตกปลาเล็กอะจำได้ป่ะ
อุโมงค์ไหน
ผมต้องซ่อม
ตกปลาเล็กตกปลาเล็ก
ข้างหลังเอข้างหลังพี่ไปต่อดิ
อาร์เอ็กอาร์เอ็กอุ้มเพื่อนเราอยู่เห็นป่ะข้างหลังอ่ะบ้านกันกินนังไรองุ่น
ต่อเดี๋ยวผมตามไปพี่ไล่ไปก่อน
ไรองุ่น
ปล่อยเลยพี่เคลียร์แล้วเคลียร์ตรงนี้กำลังจะเคลียร์
ไอเอ็กไรองุ่นครับ
ไอ้สวนชนดิชนดิสวย
กูทำไมอ่ะ
ผมสวนมาพี่ต๊อด
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เตรียมตัว
จอขออย่างหนึ่งพี่ชายขออย่างหนึ่งพี่ชาย
ช่วยได้ใช่ปะ
มันหล่นน้ำนะมันหล่นน้ำหล่นน้ำพี่ต๊อดยิงได้ปะ
ว่าเราได้ยินเสียงตรงนี้เฮีย
น้ำหล่นน้ำ
สวยพี่
น้ำไหนเมิร์ฟ
ไปค่ายทหารนะพี่
ได้แล้ว
ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทางหล่นน้ำไปทางกลับบ้านกากีรังอ่ะเมื่อกี้มันจะเป็น
ไว้นู่นอยู่ไว้นู่นอยู่
ไว้อะไรเนี่ยคุณตำรวจจับพวกผมมา
เฮ้ยรีบมารีบมารีบมา
พี่ปล่อย
ไปตรงพี่ต๊อดปะ
เพื่อนเกี่ยมทางออกเมืองนะสามทอ
เฮ้ยแดงแดงเกมมาแดงอ่ะ
อะไรพี่
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ตรงบ้านกากีนังอ่ะพี่
บ้านนากา
พี่ส่งโลมาดิ
บ้านอินเวดมั้ง
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ตามบ้านอินเวดโอ้ย
50จะ50กำลัง
ไม่เป็นไรเจอกันมันไม่กล้าทำอะไรมึงหรอกไอ้ไซ
ไม่มันมีศพ
มันน้ำตื้นไม่ใช่หรอมันหนีของน้ำป่ะพี่หรือไง
หนีมันหนี2-3 คนอ่ะมันมี3ตัวมันมี3ตัว
ไปกำลังไปจะถึงแล้ว
สิบกำลังผ่านสามทอไปนะ
สวยสวย
สวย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 
นี่เค
ตบหนึ่งประมาณ
พี่ติพี่ติ
3 นาที
ว่าไงครับ
พี่ติผมฝากเอาศพคาตีนไว้เลยไหมพี่มีปืนอ่ะมันซ่อนศพได้
3 นาที
โดนตำรวจไล่พี่แบบถือคาไว้ก็ได้พี่เขายังไม่ให้ห่อ
พี่มาเลนช่วยได้แล้วพี่
เอาไหมครับ อันนี้
เอาที่ไหนแล้วพี่เมิร์ฟพูดตอนไหน
ไทยคานดำไฮเข้าเมือง
มีหาซิปของเมืองไปนะบัตรทางสามทอถนนเส้นหลักเลย
รู้ไหมมันคืออะไร โยนศพแบบอ้อม
ใครไม่อยากอุ้มให้เสร็จอุ้มนะ
มีรถมาเถอะมันคือโยนศพแบบอ้อมๆอ่ะ
เสาสี่ป่ะคุณ ล่อมานานมากแล้วอะ
ตอนนี้มีศพเหลือกี่ศพอะพี่ที่คาตีนอยู่
มานาเลนมานาเลนมานาเลน
คุณล่อมานานมากแล้วอะ
เลนพูดครับเดี๋ยวพี่รับ เลน
ไหน
ลองไป ตามมาเยอะตามมาเยอะตำรวจ
ศพไปเอาศพไปเอาศพ
นาเลนตรงไหนครับตรงไหน
เสาสี่
เฮ้ยพวกมึงกระจายเลยก็ได้ตรงนี้เหลือแค่4 คนพอไปให้หมด
มีบ่าวเรือละเล่นบ่าวเรือเสาซีเลย
ไม่ไหวเดี๋ยวผมขับต่อเอง มันตามผมอยู่
ไปให้หมดเลยกบไปเลย
ลอยเขื่อพี่
แต่วันละเล่นไอ้เหี้ย ออกเสาซีตำรวจเยอะมาก
เฮ้ยเมืองบนพวกมันเยอะเมืองบนพวกมันเยอะฮัลโหล
มาดิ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 มา
สองคัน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 
อยู่ใกล้พี่ตู้พี่
อยู่อุโมงค์แล้วใครเข้าอุโมงค์ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตรงไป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 ไม่ลงไม่ลงตรงที่เราไฟกับแก๊งเทีย
อะไรใกล้ถึงแล้วพี่
ตรงที่เราไฟ
บนโดนพี่เปาโดน
บน
ไปกันไปกัน
พวกมึงขับมาดิพวกมึงขับมาดิพวกมึงว่างหลายคนเลยมาดิ
ไหว
มากโดนเยอะมาก
ฟักทอง
มาหนึ่งพี่ตู้ยื้อไว้ก่อนใจเย็น
ยื้ออยู่ยื้ออยู่ไหวไหวไหวไม่มีอะไรเลยตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
ที่ไหนหรอไปเอาตัวหลุดช่วย
สวยน้องสวย
โหลโรงพยาบาลมีคนคุมไม่น่าทะเลทรายอ่ะ
ตอนนี้
เหมือนว่ามันห้ามถือแบบ คาตีนไว้กี่นาทีวะไม่รู้นะอันนี้ใช่หรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะ คาตีนไว้นานเกิน
เก็บฟักทองเยอะๆๆๆ
เยอะไม่เยอะไม่เยอะเราไหวแน่เราไหวแน่เราไหวแน่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
ตัวอีกแล้วไอ้ตัวอีกแล้ว
แปดยิงอ่อง
ตีหนีแล้วบอกหนี
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งจะหมดแล้วพี่จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยยาวมันขับรถเมล์ด้วยไอ้เหี้ยแตกเยอะจังวะ ไอ้เวส
มาไปมาไป
ที่ฝั่งตรงข้ามเขาขับรถเมล์ไว้
โอ้แม่งออนจัดเลยโอ้
ไอ้ตู้นี่คือปั้นน้ำเป็นตัวเก่งชิบหายเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ผมมีใคร
อยู่ฝั่งซ้ายแมปเยอะนะพี่
ฮัลโหลมีใครไม่อยากอุ้มไหมอีกศพนึง ขอ
เฮ้ยมัน
10 50
มันตัวอุ้มเหรอวะไอ้สัตว์มึงเกี่ยงอุ้มมันชิบหายเลยเนี่ยมึงรู้ตัวปะ เอ็มดี ตัวอุ้มไม่มีตัวลากตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ผมอุ้มพี่ผมจะอุ้ม
ไม่
ให้มันได้ ศพนึง
มีใครมาอุ้มบ้ากูว่าลากคาตีนไว้เนี่ย
ศพอยู่กับพี่ตีอะพี่ไปเอากับพี่ตีได้นะ
อยู่ไหนพี่
กูอยู่ในเมืองกูขับล่อหมดเลยเนี่ยมากูอยู่ตรง TC แฟมอะมึงอยู่ไหนอะ
TC แฟมอยู่แลนฟ้าพี่
แลน
วัดแลนฟ้าแลนเขียววัดพี่
ลาตีลาตีลาตี
R10 R10 ตรง
ตำแหน่ง
สภาอุโมงค์ค่ายทหารอุโมงค์ค่ายทหารแล้วก็ R8
เอามึงรอมึงจากนั้นเลยกูจะถึงแล้ว
ของค่ายทหารตรงไหนนะ
อุโมงค์ค่ายทหาร
ทางซ้ายซ้ายแมป
ตรงยาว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 ไปดักมาที่ซิกปั๊มที่ซิกอ่ะ
เออดักให้ถึงอยู่พวกอยู่เยอะพวกอยู่เยอะ
เลยพี่
อ๋อ
รถสี่รถสี่รถสี่
ไม่ใช่ตรงมา
พูดแล้วพี่
พี่ตีในรถมีห่อปะ
ในค่ายทหารเลยในค่ายทหารเลย
ในรถมีห่อปะ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วห่อต้องแวะจับตัวนี้
รอป้าเดี๋ยวกู
ในค่ายทหารยิงอยู่นะปืนสี่
ตัวมากูหน่อย
ดำดำอ่ะมีไหม
ดำดำบอดี้แบ็กนี่หรอมีสองห่อ
เออนั่นแหละอันนั้นแหละถุงห่อเอามาพกไว้ในตัวผมไหม
เออ
พกในตัวผมไว้ก็ได้เลข38
สัตว์ไปแบบ
คืออะไรบ้างนั่นน่ะ
ให้ลำบากหน่อยดิ
เขาบอกให้เก็บเหรียญอะไรด้วยไม่รู้เนี่ยโอ้งงตึบงงตึบเอาเฮ้ย
พูดต่อดิ
แล้วไปไหนแล้ว
มันจะเหินเข้า
ฟักทองคือตรงไหนวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ฟักทองคือเก็บองุ่นเก็บองุ่น
ค่ายทหารอะฟักทองอ่ะ
เลยพี่ฝั่งตรงมันตื้นเลย
กูชนได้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 
ฮอปตรงไหนต่อ
เก็บองุ่นอยู่
ฟักทองเลยพี่ฟักทอง
ติดกำแพงเลยพี่ แล้วก็อยู่
มันลงน้ำเดี๋ยวกูตามให้มันลงน้ำไม่มันจะลงน้ำนะกูตามนะไอ้มือมากูมือ
ตามเลยตามเลยตาม
มือในน้ำมากู
มาไปกู
มันคือเก็บฟักทองหรือโพฟักทองวะ
อีกแล้ว
เก็บองุ่นตรงไหนวะ
เก็บองุ่นก็เมืองบนสุดไง
อ๋อเมืองบนสุดคือเก็บองุ่นกูจำได้ละอ๋อฟักทองที่เก็บอันเนี้ยน่าจะเป็นที่เก็บ
แต่ที่โพอยู่ตรงค่ายทหารที่เราไปช่วยเพื่อนเมื่อกี้
กดร้อยหน่อยได้ไหมครับ
ที่โพอยู่ตรงค่ายทหาร
ป้ากดวอลหน่อย
ฟักทอง
งงตึบงงตึบจัดเลย
มือโล่งไปอุ้มไหมไปอุ้มดีกว่าปะ
โคฟักทองเปล่า55
มีกูมีหมอคนนึง
แต่ใครครับทิ้งกดวอลครั้งน่ะ What the fuck
อุ้มอยู่แต่เกมแล้ว
ไม่บอกไงตัวอุ้มมันต้องมี
อยู่ไหนอะคุกใหญ่อยู่ไหนอะคุกใหญ่เรา
เขาตัดไม้เขาตัดไม้แต่ตำรวจไล่หลายคันเลย
มาทางไหนได้บ้าง
ปี๊บไม่ละมึง
คุกใหญ่อยู่ริมทะเลฝั่งค่ายทหารเนี่ย
มึงหาเดมเฮดดิมันหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่เจอมาเลยเนี่ย
ตำรวจอยู่สะพานคุกคันหนึ่งพอส
อันยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ป่ะบัส
ไม่ได้อยู่นะออกมาแล้ว
ไอ้แก๊งเขามีปืน30กว่ากระบอกแม่งเล่นทุกคนเลยอ่ะไอ้เหี้ยจบไปไหนก็มีแต่ตัวปืนเนี่ย
เกมเขาตัดไม้เกม
แต่ไม่มีตัวเล่น
ใครอุ้มอยู่อ่ะใครอุ้มอยู่แล้วไม่พูดอ่ะ
ฮัลโหลใครอุ้มมาอยู่
คาตีให้ห่อเลยไหม
ห่อเลยห่อเลยดีกว่าไหมห่อเลย
ตำรวจไล่กูนะตำรวจไล่กูแต่กูไม่มีศพเดี๋ยวกูยื้อให้
โอเคโอเค
ไอ้อุ้มอยู่บ้านกดวอลหน่อยดิ
ถามหลายรอบแล้วเฮ้ย
BM4 BM4 ใครขับอ่ะมาเอาศพไปตัวหนึ่งดิ
ไปเล่นกับกลุ่มใหญ่มันดีกว่ามั้งถ้าไม่มีใครอุ้มอ่ะ
ผมว่าแบบอุ้มที่เราศพศพนี้ไม่
ใช่ใช่ต้องหากลุ่มใหญ่มาด่าต้องเอามาด่าผมว่าต้องทีม
เราต้องรวมกลุ่มแล้วอ่ะให้คนอุ้มอุ้มไปเลย
เรารวมกลุ่มก่อนไหมพวกเราอ่ะผมว่าเรารวมกลุ่มก่อน
เลยต้องทีมไม่อุ้ม
เอามือแล้วไปตีกลุ่มใหญ่มันดีกว่าคุ้มกว่าแล้วก็อุ้มทีเดียวเลยไฟใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่ให้คนอุ้มอุ้มไปเลย
เยอะๆ
จีดีโอไล่นะพี่เหลืออีกไม่กี่นาทีไม่กี่นาทีกลุ่มใหญ่
เหลือ5 นาที
ตัดจีดีโอให้หน่อย
ระยะได้ยินปะ ใหญ่ไหนตัดให้เฟกหน่อยจะเออแล้ว
อีก5 นาทีประมาณ
ตำรวจข้างหน้านี้
3-4 นาที
เฟกที่ไหน
ตำรวจข้างหน้าไอ้นี่เลยนะข้างหน้าสะพาน
เฮ้ยเฮ้ยมึงมากูไอ้กลุ่มใหญ่ตอนนี้มึงไปตรงคุกใหญ่ก่อนดิไอ้หอยเฟกเหลือไม่เหลือไม่เกิน5 นาทีอ่ะ
ไป
มึงจะให้ดักตัวหลุดอีกไหมไอตัวที่หมูกรอบเกมอ่ะโรงพยาบาลอ่ะ
มาแถวหน้าคุกได้ไหมพี่แถวหน้าคุกอ่ะ
กับค่าตีใหญ่ยก
พรุ่งนี้พี่น่าจะไม่มานะ ถ้าจบได้อยากให้จบวันนี้นะ
คืนเดียวจบเขาบอกคืนเดียวจบที่นี่45 ใบอ่ะใช่
ได้บนเฮตัวหนึ่งอ่ะเดินแถวโรงพยาบาลอ่ะในเมืองอ่ะพี่เดินอยู่นอก
ปล่อยมันเดินมันเธอมันเดินโสสุดท้ายเดี๋ยวมันก็มาไฟช่วยเพื่อนมันอังกูสุดท้ายมึงไม่ต้องไปไล่หรอก
มึงอยู่ไหนกันล่ะมานั่งคุกไข่คุกใหญ่ยังไง
อยู่ตรงไหนอะกัปตันอยู่ตรงไหน
มันอยู่แถวหน้าโรงพยาบาลเลยพี่อยู่ตรงปั๊มอ่ะแต่ผมไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วมันเดินอยู่เมื่อกี้ผมผ่าน
เดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวกูไปดูตันเอาง่าย
มาช่วยหาหน่อย
เจอแผน
นะเมฆ
เจอแผนตอนที่บอกว่า
อยู่กับบ้านพี่
แล้วไปช่วยอย่างเงี้ยมึงว่ารีเดียวจบไหม
หน้าคุกใหญ่เลยได้พี่เหลือแค่หอ
กำลังไปจากเลเบลนะหน้าคุก
เขาไล่เคสอยู่
ไอ้สัตว์
ทันอีโว
ใครโดนไล่ตรงเขากังหันวะใครโดนไล่ตรงเขากังหันน้อง
ผมเจอแล้วประมาณ 3-4 นาที
ต้องช่วยไอ้นี่มุมนานจัดเลย
มันไม่เจอว่ะ
เก่งมากเก่งมากน้องเก่งมากนิ่งๆมึงขับนิ่งๆเลยมึงเหินแถวเนี้ย work แถวเนี้ย work มันชนมึงไม่ได้กัดชนมึงยาก แต่ระวังฮอนิดนึงฮอมันตามมึงอยู่กูว่าตามมึงอยู่
เอาวะมันไปไหนแล้ววะกลับมาได้ปะ
มันอยู่ในนี้เลยอยู่ในอะไรวะเนี่ยเจอแล้วเห็นปะ
เขาบอกพวกนิ่งๆเนี่ยจะซิ่งกว่าเพื่อนนะเว้ย
ช่วยเพื่อนหน่อย
อันนี้ก็บอกให้
ใครโดนไล่อยู่ตำรวจไล่เข้าไปในเมืองอ่ะ
อย่าแสดงอาการลนออกมา
อยู่แล้ว มันเป็นไงบ้างแล้วน่ะไอ้นั่น
เขาไล่สองคันไอ้สองลำนะ
ตรงไหนแล้วไปตรงไหนแล้วเนี่ย
มิวเหลือกี่นาทีอ่ะอุ้ย
โพเหมือง
ประมาณ4พี่
เหมืองมึงกลับมาหน้าคุกได้ไหมหน้าคุกใหญ่อยู่หน้าคุกอ่ะ
ไปกันไป
ไทยคานครับผม
มึงเล่นมึงฟังพี่นะมึงเล่นหน้าคุกแล้วก็เลเบลเว้ยถ้ามึงไม่ไหวมึงเข้าเลเบลได้
น่าฟัง
กูช่วย มึงมาเลยมึงมาเลย มึงวนแถวว่าเขากังหันไม่ไหวไปเลเบลแต่ถ้าไหวมึงจู้เขากังหันรัวๆเลย
มีแค่5 คันเองเหรอ
ไม่ต้องเข้าเมืองเข้าเมืองมึงเกมแน่
ธนาคารเราป้าที่โดนตำรวจไอ้ที่โดนฮอ
ใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้วเยอะนะ หลังคุกอยู่หลังคุก
หน้าคุกใหญ่จอดรออยู่นะตรงสะพานเลย เฮ้ยใครโดนตำรวจไล่เอ้ยช่วยเพื่อน
มาแล้ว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 
มึงขับปวนหน่อยขับปวนหน่อยเอ็มดี ขับปวนหน่อย
เฮ้ยไอ้
บางลายบางลายบางลายขับบางลาย
ช่วยอยู่
ช่วยพี่ขับบางลายหน่อย
โดนตำรวจซุน
3 นาทีแล้ว
อย่ามาชนเพื่อนเราอย่ามาชนเพื่อนเรา
เขาแท็กอยู่นะเพื่อนเขาแท็กอยู่นะเพื่อนรอ
จุกไปน้องสวยสวยจุกไปจุกไปน้องมึงนิ่งมึงนิ่ง นิ่งนิ่งมักจะซิ่งกว่าเพื่อนพวกนิ่งๆเนี่ยสวยสวยยิงไม่โดนยิงไม่โดน สวยขับไปจุกไปตำรวจกูบังให้อยู่ตำรวจไปไหนไม่ได้ตำรวจคว่ำตำรวจคว่ำแล้วคว่ำอีกตำรวจคว่ำแล้วคว่ำอีก
เรา
ตำรวจยิงยางไม้เนี่ย
เราบัมตำรวจได้ป่ะพี่
ไปคันเนี่ยมา
ได้เต็มบบเลย
บัมได้บัมได้บัมได้เต็มบบเลยนะเขาบอก
ไม่งั้น
นั่นมาพี่ตามมา
แต่ต้องหนีให้รอดใช่เราบัมได้เต็มบบ
เอาดิทางนั้นอ่ะ มันแล้วดิ
อีกนิดเดียวเว้ย
แต่ต้อง
อยู่ไหนอยู่ในเรเบลกันเหรอ
ช่วยเคสช่วยเคสอุ้มอยู่พี่
พี่
ได้งั้นผมลอกเคสไปได้ป่ะ
เมาส่งเลยพี่
เพื่อนนิ่งไว้มึงจุกแถวนี้ละมึงจุกแถวนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงยังไม่แย่ยังไม่แย่
รถฮอร์โม
เกือบปะกบอะเมาส่งเลยพี่
ชิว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 
อันนี้ศพอยู่พี่อันนี้
บังให้ผมบ้างดิพี่ผมจะซ่อมรถนะพี่
ตำรวจเยอะ
เขากังหันนะ
พี่ต๊อดตรงเนี้ย
ดาวเทียม
ตำรวจเยอะนะพี่ต๊อด
เขากังหันตำรวจเยอะมาก
มึงไม่ต้องมาต๊อดมึงจะมาตรงนี้ทำไมอะให้มึงโดนทำไมมึงอยู่ตรงนั้นมึงก็ไม่ต้องโดนแล้วดิ
ยางผมแตกพี่ โดนไล่เลยนะ
2 นาทีประมาณ2 นาที
มึงอุ้มด้วยเหรอต๊อดอุ้มมึงลากตีมึงลากนี่เหรอ
เคสใหม่ไม่เป็นไรหรอกเนาะเคสใหม่นะพี่เนาะ
เจ๊อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหนมา
เป็นพี่ต๊อดเป็น
ตรง
ไอ้นี่มันเยอะกว่ามึงไอ้นี่มันโดนเยอะกว่ามึงมันเละเลย
โอเคโอเคโอเคงั้นไปช่วยมันเลยผมมาตัวรอดได้อยู่
ได้ปืนสี่มาศพหนึ่ง
อยู่เมืองนะอยู่เมืองนะอยู่เมืองนะ
เมื่อจัดการเลย
ออกไปเลย
ไป
เร็ว
ปั๊มไดโน
ขอเร็วๆรีบมาขอรีบ
ตัว
โอ้โหแล้ว
สวยมากสวยสวยมากพอไปช่วยต๊อดช่วยต๊อดฟังพี่
เขาเหมืองนี่คือแล้วป่ะเขาเหมืองอ่ะ
พี่อยู่ไหนกันไม่อยู่ไหนกัน
กูอยู่หน้าคุกกูตรงอยู่ตรงปั๊มไดโนเสาร์ปั๊มไดโนเสาร์
ได้พี่ขับมาตรงไอ้โฮมโปรได้ทางโฮมไปโฮมโปร
โฮมโปรโอเคเจอกันโฮมโปร
ตำรวจส่วนเข้าเมืองไปเยอะนะตอนตำรวจส่วน
เฟกเฟกมาเอาศพหน่อยเฟก
มันอยู่โฮมโปรมันเข้าเมืองมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่า
ปล่อยเลยปล่อยเลยไอ้ต๊อดไหนอ๋อมึงอ่ะกูอยู่โฮมโปรเนี่ย
โดนไล่อยู่ในพี่
มัน
รถผมครึ่งหลอดแล้วจะพังแล้วเนี่ยจะพังแล้วพี่จะพังแล้วเลยโฮมโปรมาอีกนิดนึงอ่ะ
ไอ้ต๊อด
พี่เลยโฮมโปรมานิดนึงจะพังแล้วพี่
เขาบอกเลยโฮมโปรไปนิดนึง
อยู่ไหนอ่ะ
โหลเฟกมาเอาศพหน่อย
เอาศพเฮียอะไรกูโดนไล่อยู่บึ้มเลยตรงนี้
มีคนกดออกคุกเออไหมวะนั่น
เจอแล้วตอนนั้นโดนเกมแล้วปะ
ใหญ่ตำรวจเยอะมากนะพี่มันจะเอาให้ผมเกมให้ได้
จังนะพี่วงแดงไม่ขึ้นนะเลยดีกว่า
เกม
เนี่ยกูเลยมาแล้วเนี่ยกูเลย
น่าจะบ่นอ่ะ
ตอนผมเจอตำรวจ
คนน่าจะบ่นอ่ะ
ร้อยเลยพี่
ไปตอนหน้าล่วงมาแล้ว
จะโดนแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเพื่อนเป็นส่วนหนึ่งของลูกผู้ชายมันเป็นส่วนหนึ่งของลูกผู้ชายต๊อด
เกมแล้วออกไปเลยไม่ทันเกมแล้วออกไปเลย
ไปทานเกมแล้วหรืออะไรเนี่ย
เกมแล้ว
มันตอนมันน่าจะบอกไอ้ตีก็เรียกคุยนั่นแหละ
ตอนหน้าโฮมโปรแล้วไปไหนต่อ
เนี่ยกูอยู่เขาได้จะบ่นแบบนี้
แล้วมันเกมแล้วปล่อยเลย
รู้เรื่องไหมเนี่ยฮัลโหล
วอฮัลโหลเฮ้ย
มาครับ
เฮ้ยใครพาอยู่ก่อน
มาคุกใหญ่รวมหน้าคุกเลยคุกใหญ่รวมหน้าคุกเลยเดี๋ยวตามหามันพร้อมกันตอนนี้ไม่มีใครอุ้มแล้ว
มันน่าอยู่ในเมืองครับมันน่าอยู่ในเมืองครับมันน่าอยู่ในเมือง
โอเคไม่รวมก่อนรวมหน้าคุกก่อน
รวมหน้าคุกก็ได้ครับต้องซ่อมรถ
วอละน้อยจังเลย
เมื่อกี้คือคนสุดท้ายแล้วนะ
เราใครอุ้มปืน
ไปใครไปกระดาษกลางไปไปแลนทะเลทรายอ่ะ
กู
มาอุ้มดิมาอุ้มดิมาอุ้มดิ
หน้าคุกก่อนรวมหน้าคุกก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าเมืองน้อง
พี่สีดิพี่มนัสกลับมาดิ
พาพี่ไซมาพาวอยู่เดี๋ยวให้พี่ไซอุ้มเลยมาพาว
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอพาวนะ
พี่เป็นผมขอถามอีกรอบนึงไอ้โรงพยาบาลนี่ให้
โรงพยาบาลไม่มีใครดักเลยเหรอเฮ้ย
ดักต่อใช่ไหม
ไว้ดักไว้เจดักไว้
ไม่ตอนไอ้นี่เมื่อกี้มันหน้าโรงพยาบาลนะ
ผมได้แล้วพี่หมึก
เมื่อกี้เลยดิของเมื่อกี้เลย
ไม่ เดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเราเคลื่อนไปเดี๋ยวเราเคลื่อนไปครบยังครบยังมีใครไม่มาอีกปะ
แต่มันไม่มาศพที่
เฮ้ยเรามีศพอยู่นี่นะลากต่อเลยลาก
ห่อเลยนะพี่ศพที่ผมให้ไปเมื่อกี้พี่พร
อย่าเกียงอย่าเกียงน้องอย่าเกียง
อาตีมันลากไว้มึงถามนี่
มันไล่ง่ายกว่าตี
เนี่ยอาแปดเนี่ย
มีคนดักลงมาเลยนะ
มึง
ผมดักอยู่ผมดักอยู่พี่วัน
ตำรวจน้อยนะ
หอยได้จะหอยไหมล่ะตำรวจอยู่
ไอ้ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่เดี๋ยวค่อยลากไปก่อนลากไปก่อนไปห่อเงียบๆไปห่อเงียบๆไปห่อเงียบๆไปห่อเงียบ
มาหน้านะมี
ตำรวจตามมานะ
ตำรวจมี
ไม่ตามไม่ตามไอ้ตำรวจ
พี่ ผมไม่เกมนะผมรอดนะ
ตามคัน
หน้าต่อนะ
ไปเข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมืองไปโรงพยาบาลเอ้ยไอเอ็มดีเข้าเมือง
จะปล่อยโรงพยาบาลข้างนอกไหมนี่
ข้างนอกไม่มีใครแล้วนี่
กำลังฆ่ากำลัง
เราไม่มีมันไม่มี
เคสนึงยังไม่ได้ห่อพี่ปืนสี่
วงแดงวงแดงเปิดโรงพยาบาลวงแดงเปิดโรงพยาบาลทะเลทรายฮัลโหล
แล้วใครอยู่อ่ะมึงมันเปิดตลอดไม่ใช่หรอ
มี
อยู่
มี
เก็บอยู่ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่เราเข้าเมืองมาเลยเราเข้าเมืองมาเลยเผื่อเจอกรุ๊ปใหญ่
เฮ้ยตำรวจไล่ยิงแล้วตำรวจไล่ยิงแล้ว
เลยเอามาเลยเอามาเลย
ไม่จับมันนะตำรวจไม่จับ
มีใครรู้ไหมว่าที่รวมมันประจำมาแบบมึงต้องหาที่แบบพื้นเพที่มันรวม
ตอนเนี้ยไม่ผมตอนเนี้ยผมกำลังไล่ในสุสานแถวสุสานให้พี่เพราะมันชอบรวมกันตอนนั้น
มันจะเบิกรถมันจะเบิกรถมึง
ผมไล่หาอยู่ผมไล่หา
มึงไปดูตรงสุสานไอ้ตรงอีโคมึงดิ
ใช่ใช่ผมไล่หาอยู่พี่เมื่อกี้เจเทล่ามันหลุดละผมหาอยู่
มีอีกปะมีที่อื่นอีกปะมันไม่น่าจะรวมที่นั้นที่เดียวมั้งไอ้เนี่ย
แต่สองรถพี่เกตรถพี่เกตแต่สอง
ไหน
ตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่ง
โรงพยาบาลโรงพยาบาลทะเลทราย
ไอ้โรงพยาบาลทะเลทรายไม่ต้องมึงเข้ามาแล้วมึงเข้ามาแล้วมึงเข้ามึงมาแล้วไอ้พวกเข้ามึงมาแล้วปล่อยหมดเลย
เมืองนะผม
มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น
แบบนี้มันเล่นไม่ได้นะพี่โรงพยาบาลมันไม่มีประโยชน์นะถ้าโดนยิงให้เขาพาวอ่ะผมพูด
เอ้ยยังแต่สองล้อแล้ว
เอาพี่มึงไปไหนต่อ
ผ่านพาวผ่านพาวไปทางเก็บมันไปทางเก็บมัน
ฟังมึงเลยฟังมึงเลยไม้หนึ่ง
ยางแตกจริงเปล่าวะทำไมรถมันแรงจังวะไอ้เหี้ยตรงยาวตรงยาวไปทางเก็บมัน
ในเมืองกระจายหาเลยในเมืองกระจายหาเลยพี่หาไม่เจอ
ไม่มันขับลงน้ำมันเหินลงน้ำเหินลง
โอเคโอเค
ในเมืองกระจายหาหน่อยครับเอาที่ที่มึงคิดว่ามันอยู่อ่ะ
มากใกล้มากเอ้ยมาดิ
ไปผมไปยิงกดไว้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 
ลงไปลงไป ไม่ต้องมาไม่ต้องมาพุ่งไม่ต้องมาแล้วเพื่อนลงไปสองคนแล้ว
โอเคโอเค
กลับอยู่กับพี่ติเหมือนเดิมเลยกลับอยู่กับพี่ติเหมือนเดิมเลย
ใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะตรงนี้ใช่ปะโอ้ยไม่ใช่เฮ้ยใช่ปะวะรถดำเนี่ยรถดำข้างหน้าเนี่ยเอารถตำรวจปะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ตรงไหนรีบ report นะในเมืองอ่ะตรงไหนรีบ report
เจอ GTO ตรงTC พี่
TC โอเคโอเคตรง TC โอเค
ตรงตึกเพชรอะตึกเพชรตึกปูนเพชรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ TC เก่าแลนชมพูแลนชมพู
โอเคโอเค TC เก่าด้วยตรงโอยะ
พี่โอ้โหซุนกว่าพี่น่าจะเกม
กดแล้วอีกรอบหนึ่ง
timing มันเติมน้ำมันไง
เป็นไงต่อ
จอดฮอตรงที่จอดฮอ
เอาแล้วอ่ะ
เขื่อนน่าจะแค่
ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาเอ้ยมาตรงเคอร์ฟิวอ่ะน้องมาตรงเคอร์ฟิว
ไอ้แลนไอ้แลนชมพูมาดิมาดิ
เหินโอเวอร์
เสือไปแล้วอ่ะ
อาทิทรายตัวนะอยู่ข้างในแลนด์
ทะเลทรายอ่ะกูบอกไว้แล้วนะว่าคือมึงไม่ไหวมึงหลุดกูไม่รู้ด้วยนะพอเพื่อนเข้ามาในเมืองแล้วเพื่อนช่วยไม่ได้มึงร้องเรียกเพื่อนไม่ได้นะน้อง พอเราเคลื่อนอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้ามันหลุดแล้วมันเงียบไปเลยเว้ย
ผมกลับเข้าเมืองกัน
ตามล่าเลยตามหาหน่อยสนามบินล่างพี่กำลังไปก่อน
กำลังไปท่าเรือ
ไม่มีใครรู้เลยเหรอมึงไฟกันมามึงไม่รู้เหรอที่รวมแบบแอบมันอ่ะมันต้องมีพื้นเพ
มันไปเรื่อยพี่มันไปเรื่อยบางทีก็นอกเมืองบางทีก็ในเมือง
ไปดูแถวหลังบ้านดูไว้ให้หน่อยเนี่ย ข้างล่างให้
กูดูแถว
ผมไล่หาสวนสนุกอีโคแล้วก็ไอ้นี่สุสานไปเรื่อยๆแล้วในเมืองผมไล่อยู่
เด็ดอะไรเงี้ยสะพาน อะไรไม่รู้
เฮ้ยเจอ
พี่ไหน
ไหนพี่
เจอกูเจอสามบิลล่างสามบิลล่างสามบิลล่าง
โอเค
บิลล่างนะเพื่อน
สะพาน
ฟังรวมก่อนรวมไป
กูเจอไทยคันขับสองคนเจอแค่สองคันว่ะไอ้เจอแค่คันเดียวแต่มันชนกูยับเลยสัตว์ กลางออกนอกกลางไปทาง stadium ไปทาง stadium ไปทาง stadium
อยู่ stadium
กำลังไปข้าง stadium จะไปหน้า stadium ไม่ไป เลี้ยวขึ้นไฮเวย์นี่ตามกูมาไฮเวย์นี่ชน
บอลได้ปืนสี่มาแล้ว
อยู่ตรงไฮเวย์ stadium ไฮเวย์ stadium ไฮเวย์ stadium
หน้า stadium แล้ว
ไปข้าง stadium ละข้าง stadium เจอจะอุ้ย ไปทางเบนนี่อู่เบนนี่
ปั๊มหลังกระดาษกลาง
ปั๊มหลังกระดาษกลาง ตรงยาวเลี้ยวขวา
ไปร้านกลางอ่ะร้านล้างรถอ่ะ
ตรงผับม่วงผับม่วงผับม่วงร้านกลางร้านกลางร้านกลางชน
ครับครับ
นั่นแหละ
ปั๊มข้างสอนอ
ปั๊มสอนอปั๊มสอนอปั๊มสอนอ
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
ขับตามไป
ตรงยาวทางออกเมือง
จะออกเมืองจะออกเมือง
ไม่ออกไม่ออก
ซ้ายอยู่โรงพยาบาลแฟม
โรงพยาบาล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 แฟม ตามไม่ทีรถพี่พังตามไม่ที พี่จอดแล้วนะตามไม่ที
โอ้โหแม่งงงพื้นที่จัดเลยไม่รู้จะบอกเขาว่าไงอ่ะ
เหินตึกลงไหลลงไฮเวย์โรงพยาบาลแฟม
เราเนี่ยถ้ามันเข้าใจมันคงมาได้อะ
ตรงขึ้นไปเหินใหญ่ ไปเหินใหญ่แล้วเหินใหญ่แล้วตามไปหน่อยตามไปหน่อยกบตามไปหน่อย
ว่าแล้วโรงพยาบาลไอ้
ไปเห็นใหญ่
บินล่างอะไรต้องมี ไปไหนแล้วน้อง
ใจเย็นดิ
เอาไปไหนแล้ว
ใหญ่แล้ว
นี่เหินลงแล้ว
เหินเบาเหินเบา
เอาหลุดสองคนเลยนะสองคนเลยนะหวานเจี๊ยบนะ
รางรถไฟรางรถไฟรางรถไฟ
รางรถไฟว่ะรางรถไฟ สอนอเอ้ยลงมาลงมามาลงมาลงมาลง
พี่เกตอยู่กับผมนะได้ไปแล้ว
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่รถตำรวจไอ้เวท
อยู่รางรถไฟลงไปทางซ้ายออกนอกเมืองพี่
อะไรวะนอกเมืองไหนวะ
อาเทนาอาเทนา ไม่ออกลงหลังสอนอลงข้างสอนอลงข้างสอนอ
ไหนวะไอ้เวท
คนละเลนกับมันนะ ไปข้างล่างเนี่ยพี่
มีปะ
งงเติบงงเติบอยู่
ไหนต่อ
โอ้โอเค ท็อก ไอ้มันหลุดไปแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเงียบไปขนาดนี้ โอเค ขอบคุณครับ ไม่มีใครช่วยตอนออกคุกเหรอมีหน่วยช่วย
ออกมาแล้วครับเราออกมาแล้วครับ
โอเค
ออกมาแล้วครับพี่ตี พี่ตีได้ยินวอลกูปะเนี่ย
ไม่ได้ยินตอนแรกอ่ะ ตอนที่มึงบอกว่าจะให้เลยเนี่ยโฮมโปรไม่ได้ยินมึงเลย
โอเคพี่
ฮัลโหลใครถือศพบ้างอ่ะพี่ตอนเนี้ย
พี่
พี่ถือศพพี่เกตอยู่
ไอ้บัสถือ
ผมถือศพบอลอยู่ผมถือศพบอลอยู่
ต้องห่อห่อลากเลยนะมันต้องเล่นเลยนะ
เออห่อล่างเลยห่อล่างเลย
ไม่ต้องรอแล้วไอ้เหี้ยมันไม่เหลือแล้วพวกมันคุกใหญ่ก็หายหมดเลยเนี่ยไอ้สัตว์
ขอตำแหน่งกบไงนะครับ
เฮ้ยแต่กูว่าถ้ามันอยู่สนามบินล่างมันต้องมีอีกดิวะ
กันขำกันดิถ้าไม่กั้นน้ำกูก็พุ่งอ่ะ
บินล่างเลย
กินน้ำอยู่อ่ะ
ทั่วพี่หาทั่ว
แอบในหนามบินล่างเปล่า ทางในอ่ะ
พอได้ผมค่ายฐานนะพี่
น้ำมันนี่หมดเร็วมากเหรอ
เร็วแล้วคิดดูดิเขาบอกว่าที่นี่ดักปั๊มกันบ้าจัดเลยอะ
เหรอ
ใช่
อบดำนะ
เป็นเกมอ่ะ
มาเหรอพี่
ขับตามอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
สวยเล่นสวยสวย
ไม่ใช่ใช่เขือเดี๋ยวเขือ
ไอ้
ใช่ปะ
ตรงไหนตรงไหน
ไม่แล้วไม่ยิงกู
ไม่ใช่ มันยิงมึงเหรอพี่
เฮียเหรอ กูนึกว่าใช่เฮียแม่งสวนมา
ลุงห่อถุงนึงศพพี่เกต
โอ้รถกบใครอ่ะ
ในรังน้ำกบไข่
เขือเปล่า
สีดำในเมืองอยู่ไหนกันอะขอถุงห่อหนึ่ง
มึงอยู่ไหนมาแลเรา
แต่เราได้
แล้วกรุ๊ปใหญ่ไอ้กรุ๊ปใหญ่มันหาจุดตุ่นแล้วเปล่าเนี่ย
กูดิ
มึงต้องหามึงต้องหา
กูแถวโอเวอร์
ถ้าในเมืองมึงไม่เจอเดี๋ยวเราจะออกไปนอกเมืองละ
ต้องดูโกดังในให้
แต่กูเจอมันในเมืองนะเว้ยกูว่ามันก็น่าจะอยู่ในเมืองอยู่อ่ะ
ใครอ่ะเพราะมันได้ที่ไหน
ไม่ใครอ่ะ ไม่ใครอ่ะ
เอ็นแดงว่าพี่หมึกอ่ะพี่อยู่ไหนพี่หมึก